ค่ะต่อไปนี้จะ ถ่ายคลิปให้ดูนะคะท่าที่รักษาการขับถ่าย คนที่ถ่ายเป็นมีเลือดออกหรือว่าเป็นริดสีดวงแล้วก็ขับถ่ายยากให้ทำตามนี้นะคะ ก็นอนราบปกติเอาหมอนหนุนปกตินะคะ แล้วก็ เอามือก็ประสานท้ายทอยไว้นะคะแล้วก็ยกเข่าขึ้นมาอย่างนี้มาหาตัวเองแล้วก็ถีบออก1 2 3 4 5 6ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราปวดมากแล้วก็ไม่ไหวแล้ว เราก็พัก แต่พี่อาปกติเนี่ยสามารถถีบ รวดเดียวเลย80ครั้ง แต่แรกๆสำหรับคนหัดใหม่ ก็อาจจะได้แค่20ทีปวดจนทนไม่ได้แล้วก็พัก แล้วเราค่อยทำใหม่อีก20ทีนะคะทำอย่างนี้แล้ว เวลา ตื่นนอนตอนเช้าก็กินน้ำเข้าไป สัก2แก้ว แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย จะถ่ายเยอะมาก แล้วถ่ายสะดวกจะไม่มีเลือดออกเลย ให้ต่อให้คนที่เป็นมากๆก็จะเลือดไม่ออกเลย บางคนนัดหมอผ่าแล้ว ก็แปลกที่ทำครั้งเดียวก็เลือดไม่ออกเลย นะคะ ทำอย่างนี้ใหม่ๆเนี่ย เราจะ ปวดกล้ามท้องแล้วก็ปวดต้นขา แต่ทำไปเนี่ยเราจะได้2เรื่อง คือ1ลำไส้2ต้นขาและหัวเข่า เราจะ 2 in 1 เราจะแรงดีมากแล้วเราจะ เดินเนี่ยเราจะมีกำลังขาที่มั่นคง และจะไม่ปวดเข่า อันนี้เนี่ยทำปุ๊บเนี่ยได้2เรื่องเลยนะคะ อันนี้พี่อาทำทีต่อเนื่อง80ก็ได้แต่คนใหม่ๆนี่ก็คงไม่ไหวก็ทำเท่าที่ไหวนะคะ ขยันทำทุกวันปัญหา ขับถ่ายริดสีดวงเลือดออกจะไม่มีทางมีเลยนะคะ ท่านี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ